สวัสดีครับ มาพบกับ MITSUBISHI SPACEWAGON 2.4 MIVIC นะครับ ปี 06 เครื่องยนต์เบนซินนะฮะ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 189,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะฮะ ออกรถอยู่ที่ 3,000 บาทครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 4,800 ครับ 5 ปีหรือ 60 งวดนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ2,400 ซีซีเกียร์ออโต้ครับ รถ7ที่นั่งนะ รถครอบครัว รถสวยบางเดิมนะไม่มีชนหนักครับผม ภายในก็สวยสะอาดเรียบร้อยนะครับพวงมาลัยแอร์แบ็กนะฮะ ระบบเบรก ABS วิทยุเครื่องเล่นจอนะครับ เป็นเบาะหนังนะภายในกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกครับ เบาะสภาพสวยแล้วไม่มีขาดไม่มีแตกระฟอกทำความสะอาดใหม่ให้เรียบร้อยนะฮะแอร์แบ็กคู่ ใครได้ไปก็ขับใช้งานกันได้ยาวๆเลยฮะ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ รถ7ที่นั่งเบาะ3แถวนะฮะเบาะแถวหลังพับได้นะครับ เครื่องเกียร์ปกตินะครับ ขับทางไกลสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้วเลขไมล์อยู่ที่ 180,000 กิโลเมตรนะครับ สนใจดูรถได้ที่ เขตประเวศนะถนนพัฒนาการตัดใหม่กรุงเทพครับ โทร 061-443-2829 ครับ